สวัสดีครับหลวงกิจ Channel ครับชี้เป้าซื้อบ้านครับบ้านหลังนี้ครับทรงปั้นหยานะครับ ห้องนอนซ้ายขวานะครับมีหนึ่งซุ้ม บันไดหรือว่าซุ้มศาลานะครับแล้วก็มีระเบียงหน้านะครับมีตัวเชื่อมตรงกลางนะครับ มีห้องนอนซ้ายขวานะครับฝั่งซ้ายมีห้องนอน2ห้องฝั่งขวาเป็นห้องรับแขกนะครับด้านหลังมีห้องน้ำด้วยครับแล้วก็มีห้อง ครัวด้วย ส่วนนี้คือด้านหลังนะครับตรงห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี่ลึก1.50 เมตรนะครับกว้างนี้4 เมตร 50รวมแล้วเป็น9 ตารางเมตรนะครับห้องน้ำบวกกับห้องครัวน้อยนะฮะด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ฝาแบบบางใบนะตีครับแบบบางใบ ส่วนด้านหน้าเป็นฝาเฟียมนะครับนะเฟียมทั้งหลังครับนะตั้งด้านในและนอกนะครับนี่ฮะบ้านนี้เรือนหลังนี้นะฮะเป็นบ้าน ไม้สักทองทั้งหลังนะครับหากใครสนใจรีบโทรมาเลยครับโทรมาร้านไพรัตทรงไทยครับอยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับหนูฮะรถวิ่งครับผมเราไปดูด้านฝั่งอีกข้างอีกฝั่งนะครับ นี่คือศาลานะครับนี่ฮะศาลาหลังนี้นะครับทางขึ้นบันไดก็ขึ้นทางบันไดนะข้าบ้านขึ้นมาทรงศาลาหรือว่าเรียกว่าซุ้มบันไดดีกว่าครับเพียงแต่ว่าเขาทำเสมอกันนะครับ ซุ้มบันไดนะครับซุ้มบันไดเนี่ย3 คูณ 3นะครับระเบียงด้านหน้า2 คูณ7 เมตร 50นะครับ ไม้สักทองทั้งหลังครับหลังนี้สวยนะครับโทรมาเลยครับเดี๋ยวเขาลดให้ครับหลายแสนแน่นอนครับ บันไดทางขึ้นนะครับบันไดทางขึ้นนี่มี5ขั้นบันไดนะตอนนี้นะครับสามารถยกสูงได้ครับบ้านหลังนี้ครับนะเพื่อนๆต้องการสูงบอกมาเลยครับเดี๋ยวทาง ร้านจะยกสูงให้ตามที่ต้องการครับคุยนอกรอบได้ครับ ขึ้นบันได5ขั้นมาก็ต้องเจอมานั่งครับนี่คือมานั่งนะครับ นะมานั่ง2ตัวนะครับซ้ายและข้างๆแล้วก็ด้านหน้านะครับแล้วก็ ส่งบันไดทางขึ้นก็คือซุ้มบันไดเนี่ยโอ้โหไม้สักทองครับท่านผู้ชมตีด้วยแปดเหลี่ยมเป็นรูปแปดเหลี่ยมก็คือ ฝ้าหลุมนะฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านระเบียงนี่โห นี่ฮะระเบียงครับ นี่คือระเบียงนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศหน้าห้องนะครับบรรยากาศหน้าห้องนะครับนี่ หลังนี้สวยครับไม้สักทองฝาเฟียมสายบัวนะครับอ่ะเราไปชมด้านในครับ นี่ฮะท่านผู้ชมไม้สักทองครับ อันนี้ขึ้นมาตรงห้องนี้ก็ทำเป็นห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกห้องใหญ่นะเนี่ย นะครับห้องใหญ่ฝ้าหลุมหนึ่งหลุมครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในนะครับ ส่วนนี้คือบรรยากาศห้องนอนนะครับห้องนอนนี่3 เมตร50นะครับคูณ3 เมตรนะครับนี่ฮะสองห้องนอนครับเหมือนกันเลยครับห้องนอนที่2ก็เหมือนกันฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะครับที่เห็นคือไม้สักทองหมดเลยนะครับ ส่วนนี้คือห้องนอนที่2นะครับมี2ห้องนอนนะครับเหมือนกับห้องนอนที่1นะครับ บรรยากาศไม้สักทองทั้งหลังทั้งห้องเลยครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศหน้าห้องน้ำก็จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ1 เมตร 2 เมตรนะครับ2 เมตรนะครับพื้นที่2 เมตรนะครับห้องน้ำก็1 เมตร50คูณ2 เมตรนะครับนี่ท่านผู้ชมดูนะครับห้องน้ำนะฮะบรรยากาศครับ สรุปบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่เนี่ยโอ้โหเยอะนะครับท่านผู้ชม80 กว่าตารางเมตรนะครับนะมีหนึ่งซุ้ม บันไดนะครับแล้วก็ระเบียงหน้ามีตัวเชื่อมมีห้องรับแขกแล้วก็มี2ห้องนอน1ห้องน้ำพื้นที่หน้าห้องน้ำก็มีนะครับ ร้านไพรัตทรงไทยครับใครสนใจดูบ้านนะครับเบอร์โทรศัพท์ฮะ ก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอครับพร้อมราคาบ้านครับ วันนี้ต้องลาก่อนครับสวัสดีครับ